สำหรับเด็กที่ติดเชื้อ R S V Respiratory Syncytial Virus แต่ยังไม่มีอาการหอบหืด มีคำแนะนำดังนี้ หนึ่ง. สังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ติดตามอาการ เช่น ไข้ ไอ น้ำมูก หายใจลำบาก หรือหายใจมีเสียงวีด และจับตาดูสัญญาณของอาการรุนแรง เช่น หายใจเร็ว หายใจลำบาก ซี่โครงบาน หรือเด็กดูอ่อนเพลีย สอง. ดูแลอาการทั่วไป ให้ความชุ่มชื้น กระตุ้นให้เด็กดื่มน้ำ นมหรือของเหลวบ่อยๆ เพื่อป้องกันการขาดน้ำ และล้างจมูกด้วยสเปรย์น้ำเกลือ และลดไข้ด้วยยาลดไข้ เช่น พาราเซตามอลตามน้ำหนักตัว โดยปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร รวมถึงให้เด็กพักผ่อน ช่วยให้เด็กนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ ป้องกันการแพร่เชื้อ ล้างมือบ่อยๆ และสอนเด็กให้ล้างมือ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า โดยเฉพาะตา จมูก และปาก แยกเด็กที่ป่วยจากเด็กคนอื่นๆ โดยเฉพาะเด็กเล็ก หรือทารกที่เสี่ยงต่ออาการรุนแรง ทำความสะอาดของเล่นและพื้นผิวที่เด็กสัมผัสอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อครั้งใหม่ สี่. รักษาสภาพแวดล้อม ใช้เครื่องทำความชื้นเพื่อให้อากาศชื้น ช่วยลดการระคายเคืองในทางเดินหายใจ และหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ หรือมลพิษที่อาจทำให้อาการแย่ลง ห้า. เมื่อใดควรพบแพทย์ทันที หากเด็กมีอาการหายใจลำบาก หายใจเร็ว หรือหายใจมีเสียง เด็กมีไข้สูงต่อเนื่อง อาการแย่ลง หรือมีสัญญาณขาดน้ำ เช่น ปากแห้ง ปัสสาวะน้อย เด็กกินอาหารหรือน้ำได้น้อยลง อ่อนเพลียหรือซึม ก็ควรปรึกษาแพทย์ทันที เพื่อรับการดูแลที่เหมาะสม สิบ. การรักษาเฉพาะทาง R S V มักหายเองได้ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ในเด็กที่มีอาการไม่รุนแรง แต่ไม่มียาต้านไวรัสเฉพาะสำหรับ R S V ต้องปรึกษาแพทย์ หากเด็กมีโรคประจำตัว เช่น โรคปอดหรือหัวใจ ซึ่งอาจทำให้เสี่ยงต่ออาการรุนแรง ห้ามใช้ยาปฏิชีวนะ เพราะ R S V เป็นไวรัสไม่ใช่แบคทีเรีย และควรปรึกษาแพทย์หากมีโรคประจำตัวอื่น ๆ ที่อาจเพิ่มความเสี่ยง